หายเสียวยังคะ
เออวิ่งทับไป
เสียวไหมข้างใน
เออ
อ่ะลองดูลองดู แล้วเดี๋ยวอยากจะวิ่ง
นี่ เตะด้วยดิเตะดู ง่ายหายยัง เออ อ้าวพี่เล็ก เร็ว อ้าว เออ ขับออกไปเลย
ต้องแก้ลง
เออ
อาศัยลง
เออขับออกไปเลย
หมู่บ้านสุขลังวิภาวดีแปดสิบสอง
อ้าวขับออกไปเลย
รักไง รักรอลิงรักรอลิงรัก สุภลักษณ์ค่ะ
ผีไต้โหง พญานาคเจ็ดหัว อสุรกายใหญ่อสุรกายใหญ่ พญายมด้วย มีสีตาไฟด้วย นี่กำลังขับงูใหญ่ออกจากตัว ทำสักหกร้อย แต่กับไฟอ่ะหลอดไฟเอ้ไฟฉายอ่ะนะ ปล่อยไปสักหกร้อยก็ดีนะ งูเห่าแดงอ่ะงูเห่าแดง
ร้อนออกหูหมดเลยอาจารย์
เออขับออกหมดแล้ว
หนูหนูเห็น เหมือนที่ดวงตาหนูเห็นเป็นแบบดำๆอ่ะ
อืมน่ะรีบไปทำบุญนะ ทำบุญวัดไหนก็ได้นะ
แต่ เวลาเวลาหนูพยายามทำสมาธิแบบ ช่วยเหลือตัวเองอะอาจารย์
อืม
มันเหมือน มันเหมือนแสบลิ้น แสบเข่า
เป็นไรขับออกหมดแล้วอย่าไปกังวล จะไปทำบุญนะ
หนูก็พยายามมาหลายปีแล้วนะอาจารย์
เออ อืม
แล้วแล้วหนูเป็นอย่างนี้บ่อย เหมือนเหมือนมีอะไรทิ่มตรง แบบข้างซ้ายไปถึงข้างหลัง
นั่นแหละ หลายอย่างเลยน่ะขับออกเลยเนี่ย พญานาคแดงด้วยนะพิมพ์ให้ท่านช่วยแดง เอาหายสนิทแล้ว ลุกเดิน
กลางคืนนอนไม่ได้เลยอาจารย์
ไม่เป็นไร
ทรมานมาก
ตอนนี้ลงยังอ่ะเดินดูสิเช็คร่างกายดูลุกเดิน เอาลุกเดินเลย เดิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ตัวโล่งยัง เบาไหม ลืมตา เออ มองไป
เหมือนเหมือนเวลาเวลาเวลาหนูหลับตาใช่ป่ะตาหนูจะแดงแล้วหนูจะเห็นแบบวงวงดำๆอะค่ะ
ไม่เป็นไร ตอนนี้เราเดินเราโล่งยัง ร่างกายดีขึ้นยัง เอาเดินดู เป็นไง ร่างกายตอนนี้ศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
รู้สึกรู้สึกเหมือนตรงนี้หนูโล่งขึ้น
เออศูนย์ถึงร้อยมันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อืมเวลาหลับตาใช่ป่ะเหมือน
เอาความโล่งตอนนี้ที่เขาขับของออกเนี่ย
ความโล่ง
มันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ภาพรวมทั้งตัวน่ะ
สักเจ็ดสิบนะอาจารย์
เออก็ไปทำบุญ นะ ไปทำบุญ อ้าว
เดี๋ยวทักไลน์มาก่อนเนาะพอดีอัดวิดีโออยู่เนาะทักไลน์ก่อนนะทักไลน์มาก่อนนะ
เดี๋ยวเอาที่สินแสเนาะจดไว้ให้แล้ว ไปทำบุญนะ ไปทำบุญก่อน
เนี่ยโล่งขึ้นอาจารย์
ทักไลน์มาก่อนนะคะ
ดีแล้วลงขึ้นก็ดีแล้ว จะได้อุทิศเจ้ากรรมนายเวรไป
ทรมานมาสิบกว่าปี
ทรมานมาสิบกว่าปีก็โดนเขาเสกของมานั่นน่ะ
นอนยากแต่กลางคืนหนูก็
เออ เอ้า
พี่
ไป
พี่ทักทีในไลน์พอดีตอบในไลน์
ไปไปนู่นเลยลูกไปพี่นก ไปเอาใบที่สินแสนะ
เอาขยะไปทิ้งด้วยนะคะ
รีบไปทำบุญ
ไลน์ก่อนเนาะ บุกไปทิ้ง